โตเป็นลูกรักช่องถูกเทียบหน้าเหมือนนางเอกรุ่นพี่ บ้านในหมงมุกดานรินทร์รักษ์พาเข้มหัสวีเข้าป่าที่ระนองไปไหว้แม่หลังจากที่นางเอกพันล้านใหม่ดาวิกา โฮร์เน่อำลาช่อง7สีไปรับงานอิสระไม่นาน ชื่อของนักแสดงสาวดาวรุ่งมุกดานรินทร์รักษ์ก็ปรากฏขึ้น พร้อมกับบทความและข่าวต่างๆที่นำรูปของทั้งคู่ออกมาเปรียบเทียบว่ามีใบหน้าคล้ายกัน จนทำให้มุกดาได้รับฉายาว่าดาวิกาสองท่ามกลางกระแสข่าวลือสะพัดว่าสาวน้อยคนนี้ที่จะมาแทนนางเอกรุ่นพี่ มุกดาเผยว่าจริงๆหนูเคยเจอและมีโอกาสได้คุยกับพี่เขาตั้งแต่อายุ 15 ตอนทำงานที่ญี่ปุ่น ส่วนเรื่องใครแทนใครนั้นไม่ซีเรียสค่ะ เพราะมันทำไม่ได้อยู่แล้ว ส่วนตัวหนูข่าวต่างๆไม่ได้มีผลกับชีวิต ส่วนใหญ่จะเป็นคนรู้จักมากกว่า ที่เขามาถามว่าเป็นยังไง มีคนมาว่าไหม ก็บอกไปว่าไม่มีอะไร เฉยๆ ชิล ความคิดหนูเป็นแบบนี้ เราแฮปปี้ในจุดที่เราสบายใจดีกว่า เพิ่มความฟินทวีคูณเข้าไปอีก สำหรับคู่จิ้น มุกดานรินทร์รักษ์กับเข้มหัสวีพักพงษ์ไพศาลที่รายการสดๆบทไม่มีตีสนิทได้พาไปถ่ายทำไกลถึงบ้านในโมงโฮมสเตย์จังหวัดระนอง ซึ่งเป็นธุรกิจทางบ้านของนางเอกสาวมุกดานั่นเอง ล่าสุดมีโอกาสเจอมุกดาที่มาร่วมงานหลังเสร็จงานได้ให้สื่อมวลชนสัมภาษณ์ถึงเรื่องดังกล่าว พาเข้มไปเที่ยวบ้านมาบ้านในโมงจังหวัดระนอง ใช่ค่ะไปถ่ายรายการสดๆบทไม่มีตีสนิทดีมากเลยค่ะเลยได้โปรโมทบ้านในโมงไปด้วยค่ะเข้มเขาก็ดูชอบเขาเป็นคนชอบธรรมชาติอยู่แล้วกิจกรรมเยอะมากค่ะที่บ้านได้มีการพูดคุยกันยังไงบ้างก็พูดคุยทักทายตามประสาคุณแม่ค่ะจริงๆแล้วต้องบอกว่าคุณแม่เขาไม่ค่อยได้เจอดาราเท่าไหร่เขาจะเจอแต่ในทีวีพอเจอตัวจริงเขาจะเอ้าทำไมตัวจริงผอมจังทำไมอยู่ในกล้องตัวใหญ่มีคำถามแบบน่ารักน่ารักทั่วไปคุณแม่ใจดีใช่ค่ะคุณแม่เขาชอบรับแขกเวลามีใครมาคุณแม่เขาจะเต็มที่มากๆกินนี่ไหมกินนั่นไหมอยากไปนี่ไหมอยากทำอะไรคือได้หมดเลยมีพูดคุยส่งภาษาใต้กันไหมในรายการมีที่แบบเราเล่นคุยกันภาษาใต้อย่างคำที่คนกรุงเทพหรือคนต่างจังหวัดที่ไม่ใช่คนใต้จะรู้หรือเปล่าว่าแปลว่าอะไรมีบ้างค่ะเข้มชอบไหมที่ได้ไปเจอคนที่บ้านเข้มเขาชอบในเรื่องธรรมชาติพอไปคลุกคลีกับธรรมชาติคือจะบอกว่าโฮมสเตย์ที่บ้านใกล้เคียงกับธรรมชาติมากๆคือเข้มเขาชอบต้นไม้ชอบน้ำเขาชอบนะคะมีบ่นไหมว่าอยากไปอีกเขาบอกว่าถ้ามีโอกาสอยากจะกลับมาอีกตอนเจอกับครอบครัวแนะนำเข้มว่ายังไงมีแซวไหมว่าเป็นคนสนิทไม่มีค่ะไม่ได้มีแนะนำว่าคนสนิทอะไรเลยเป็นแค่เพื่อนกัน